สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องมีโอ คันนี้ใช้มานานมากแล้วนะครับ หลายปีมากเลย อยู่กับเรามานานมาก ตั้งแต่ลูกชายตัวเล็กๆนะครับ จนลูกชายเป็นหนุ่มแล้ว ก็ หลังจากที่ ถ่ายครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ พอน้ำมันออกมามันดำมากนะครับ ดำข้นมากนะครับ ดำและมีความข้นนะครับ ดังนั้นรอบนี้ผมก็เลยจะล้างภายในนะครับ หรือเขาเรียกว่า flushing นะครับ ล้างภายในก็ ผมจะใช้เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ซื้อปั๊มมาน้ำมันดีเซลนี่นะครับ เราเติมเข้าไปนะครับ เติมมันดีเซลไปแล้วก็ติดเครื่องไว้ สักพักหนึ่งแล้วค่อยถ่ายออกนะครับ เป็นการ ล้างน้ำมันที่อยู่ข้างในออกนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องล้างนะครับ ตอนนี้ก็ได้เติมน้ำมันดีเซลเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องไว้ สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ น้ำมันไปล้างออกนะครับ เพื่อให้น้ำมันโซล่าไป มันก็จะขึ้นไปล้างตามรูน้ำมันต่างๆนะครับ ล้างชะล้างน้ำมันที่เป็นน้ำมันเก่าออกมา พอเราเติมน้ำมันใหม่เข้าไป มันก็จะเป็นน้ำมันใหม่ที่มีประสิทธิภาพ นะครับ ถ้าเราไม่ล้างออกเนี่ยน้ำมันใหม่ก็จะไปผสมกับน้ำมันเก่าที่มีความข้นความหนืดอยู่นะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของน้ำมัน ใหม่ลดลงนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องล้างนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ ตัวนี้นะครับ ภายในแคร้งน้ำมันเครื่องมันจะ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่เหมือนเครื่องยนต์ที่มีเกียร์นะครับ เครื่องยนต์ที่มีเกียร์จะมีชุดแผ่นคลัตช์ชุดอะไร ถ้า เติมน้ำมันแปลกปลอมเข้าไปบางทีอาจจะไปมีผลกับชุดคลัตช์แผ่นคลัตช์ทำให้คลัตช์ลื่นหรือคลัตช์เสียหายได้ครับ แต่สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ เติมโซล่าได้ นะครับ เพราะว่าน้ำมันโซล่ามีคุณสมบัติ สามารถหล่อลื่นได้อยู่นะครับไม่ฝืดมากเหมือนเบนซินนะครับ ถ้าเบนซินจะฝืดมากนะครับ ใช้ล้างไม่ได้ ใช้ล้างแบบติดเครื่องไม่ได้นะครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ถ่ายออกดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เติมน้ำมันโซล่าไปแล้วก็ถ่ายออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ถาดก็ล้างเรียบร้อยนะครับ ไม่มีน้ำมันที่ถ่ายออกมาก่อนหน้านี้นะครับ มาแล้วนะครับ นี่คือ น้ำมันเครื่องที่อยู่ภายในที่น้ำมันโซล่าไปชะล้างออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีก็ขุ่นนะครับ นี่แหละครับที่หลายคนสงสัยว่า ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วทำไมน้ำมันดำเร็วนะครับ ก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งเป็นน้ำมันที่ตกค้างอยู่ภายในเครื่องนะครับ พอเราเติมน้ำมันใหม่เข้าไปมันก็ไปปนกันนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำมันดำเร็วนะครับ แน่นอนว่ามันก็ทำให้ประสิทธิภาพของน้ำมันลดลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ การ flushing นะครับ ก็ ถ่ายน้ำมันสัก 2-3 รอบทำสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะทำทุกครั้งก็ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ